คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็จะพบนะคะว่าไม่สามารถเติบโตได้ตามเป้าที่หลายฝ่ายได้คาดการณ์กันเอาไว้โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ในส่วนของเอกชนเองก่อนหน้านี้มีการประเมินนะคะว่าอาจจะขยายตัวเป็นบวกได้ประมาณร้อยละสามถึงร้อยละสี่แต่ว่าล่าสุดตัวเลขที่ออกมานะคะมีการคาดกันว่าอาจจะโตได้ไม่เกินร้อยละหนึ่งเท่านั้นถ้าไปดูปัจจัยภายนอกแน่นอนนะคะว่ามาจากภาวะการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ค่อยฟื้นตัวดีนะส่วนปัจจัยภายในประเทศในช่วงต้นปีที่ผ่านมาความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองส่งผลให้นักลงทุนเองต่างก็ไม่เชื่อมั่นที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยค่ะส่วนในในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีการประเมินด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นอาจจะเติบโตได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามหรือมากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเม็ดเงินในการลงทุนในโครงการขนาดใหญ่ของหน่วยงานภาครัฐด้วยวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปประมวลนะคะเศรษฐกิจในช่วงปีที่ผ่านมารวมไปถึงคาดการณ์เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันกับคุณสุจิตรากิจไพโรจน์จากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หลังจากที่หลายหน่วยงานด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนคาดการณ์กันว่า ผลผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ขยายตัวได้ราวร้อยละหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช ธนาคารแห่งประเทศไทย คณะกรรมการร่วมเอกชนสามสถาบัน หรือกกร และซ้ำร้ายไปกว่านั้นที่ล่าสุด ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินว่า เศรษฐกิจไทยปีนี้ขยายตัวได้เพียงร้อยละ ศูนย์จุดแปด ซึ่งสอดคล้องกับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปรับลดไปก่อนหน้านี้ เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เช่นเดียวกับมุมมองของต่างชาติที่เชื่อว่าเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของไทยจะเติบโตประมาณร้อยละหนึ่ง ส่วนธนาคารโลกแม้จะมองไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า แต่ประมาณการของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะทบทวนตัวเลขอีกครั้ง สาเหตุหลักที่การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวเป็นผลมาจากตัวเลขการส่งออกที่ยังไม่ฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจโลก เนื่องจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจไทยร้อยละเจ็ดสิบของ จี ดี พี ขับเคลื่อนโดยภาคการส่งออก ดังนั้นเมื่อตลาดส่งออกไม่เติบโต ย่อมส่งผลโดยตรงกับภาพรวมของเศรษฐกิจ ประกอบกับในช่วงต้นปีเกิดปัญหาทางการเมือง ส่งผลให้การลงทุนไม่เป็นไปตามคาดการณ์ ทั้งการลงทุนของภาครัฐ เอกชน สะท้อนได้จากตัวเลขการนำเข้า ที่คาดว่าทั้งปีจะติดลบร้อยละ หกจุดห้า อีกทั้งภาคการท่องเที่ยวยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ทำให้ต้องปรับลดจำนวนเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติลงจาก ยี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนคน เหลือเพียง ยี่สิบห้า ล้านคน นอกจากนี้การเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสาม เหลือเพียงร้อยละ แปดสิบเก้า ทำให้แรงขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายของการลงทุนของภาครัฐต่ำกว่าที่คาดการไว้ แม้โค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีรัฐบาลจะผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินกว่า สามแสนหกหมื่น ล้านบาทผ่านมาตรการจ้างงานในชนบทสนับสนุนต้นทุนชาวนา หนึ่งพัน บาทต่อไร่ตามด้วยมาตรการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในประเทศโดยนำมาตรการภาษีมาสร้างแรงจูงใจการช่วยเหลือต้นทุนชาวสวนยางรวมถึงการเพิ่มเงินค่าครองชีพให้กับข้าราชการลูกจ้างชั้นผู้น้อยแต่หลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเห็นผลในต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรืออีก สาม เดือนข้างหน้า เศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการคาดหวังจากหลายสำนักว่าจะสามารถเติบโตได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ จากการลงทุนของภาครัฐรวมถึงการใช้จ่ายและการส่งออกที่มีสัญญาณดีขึ้นจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่มีสัญญาณฟื้นตัวอย่างชัดเจนในขณะที่ปีนี้เศรษฐกิจไทยอยู่ในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะต่ำกว่านั้น ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์เป็นหน่วยงานล่าสุดที่ออกมาประมาณการเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่คาดว่าจะเติบโตที่ร้อยละสามถึงร้อยละ สามจุดห้า ซึ่งเป็นอัตราการขยายตัวที่ต่ำกว่าหลายหน่วยงานที่ประเมินไว้ก่อนหน้านี้โดยมองว่าแรงขับเคลื่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาจากการท่องเที่ยวที่เข้าสู่ภาวะปกติส่งออกที่มีแนวโน้มขยายตัวได้ถึงร้อยละสามและสุดท้ายการลงทุนของภาครัฐตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งสอดคล้องกับความเห็นของเลขาธิการสสช.ที่ประเมินก่อนหน้านี้ว่าการส่งออกที่ฟื้นตัวจะผลักดันให้ จี ดี พี เติบโตถึงร้อยละสี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเราก็คาดว่า ภาวะการฟื้นตัวนั้นจะดีขึ้นโดยลำดับนะครับซึ่งก็ยังคาดว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะขยายตัวได้ สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ
นอกจากนี้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐนับว่ามีส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นอย่างมาก
ปีหน้าเนี่ยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจะเยอะ นะครับ ผนวกกับมีเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยก็จะทำให้การลงทุนในพื้นที่ต่างๆตามตะเข็บตามแนวชายแดนเนี่ยสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและก็การลงทุนโครงสร้างของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยน่าจะช่วยให้การบริโภคการลงทุนและก็การจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ย ปรับตัวดีขึ้นนั่นคือพื้นฐานที่ทำให้ในฝากฝั่งของมหาแรงค้าไทยเนี่ยจึงมองว่าโอกาสที่เศรษฐกิจไทยจะเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ
อย่างไรก็ตามปัจจัยเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกยังคงไม่หมดไปไม่ว่าจะเป็นยุโรปญี่ปุ่นแม้กระทั่งจีนที่ส่งสัญญาณความร้อนแรงทางเศรษฐกิจเริ่มลดลงสะท้อนได้จากธนาคารกลางจีนได้ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้านเงินกู้และเงินฝากลงเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสองปีหลังการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจึงเชื่อกันว่าการดำเนินนโยบายด้านการเงินของธนาคารกลางสหรัฐจะมีความซับซ้อนมากขึ้น ทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
ก็จะมีจีนอีกประเทศหนึ่งซึ่งเราคิดว่าตัวเลขน่าจะยังชะลอลงอยู่นะครับจากปีนี้ที่เราคาดว่าตัวเลขอาจจะขยายตัวสัก เจ็ดจุดสี่ เรามองปีหน้าจีนจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดสอง นะครับก็ยังสูงกว่าร้อยละเจ็ดก็แปลว่าเศรษฐกิจยังไม่น่าจะมีประเด็นปัญหาแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทางการจีนก็คงจะเดินหน้าในเรื่องการปฏิรูป ฉะนั้นในภาพรวมเราคิดว่าเศรษฐกิจโลกยังพอไปได้
จากนี้ไปคงต้องจับตาดูแนวโน้มเศรษฐกิจทั่วโลกอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น เพราะปัจจุบันโรคการค้าไร้พรมแดน คงปฏิเสธผลกระทบที่จะตามมาไม่ได้ จะพร้อมรับมือและมีภูมิคุ้มกันมากน้อยแค่ไหน ณ จุดนี้คงฟันธงไม่ได้ว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะฟื้นหรือฟุบ สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN ยี่สิบสี่ รายงาน